สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเนาะพี่น้อง หลังจากมาแต่เมืองแล้วบ่าวแพงก็ออกมานาบาดนี้ ออกมานาพี่น้อง ซื้อข้าวปุ้นมาให้ยายอ้วน 2 โล ซื้อข้าวปุ้นมาให้ยายอ้วนกิน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กินข้าวปุ้นเนาะ บ่าวแพงซื้อมาให้ ลูกชายซื้อมาให้ มาฝาก
ข้าวปุ้น
2 โล
2 โล น้ำมันเฮ็ดแล้วแม่
น้ำมันเฮ็ดแต่ก่อนพุ้นเด้
เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง น้ำข้าวปุ้น กินข้าวปุ้น สบายดียามแลงๆ เด้อ เบิดสุขุสุคน อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง ออกมาส่งข้าวปุ้นให้ยายอ้วนมื้อนี้ ขนมจีนนั่นแหละพี่น้อง มื้อแลงก็สิเป็นวันเกิดป้าเม้า แล้วก็สิเป็นวันวาเลนไทน์พี่น้อง วันแห่งความฮัก เลาะเบิ่งสวนพี่น้อง ใหญ่แล้ว สิแก่เบิดแล้วพี่น้อง ผักกัน บ่าวแพงก็สิมาเบิ่งสวนพี่น้อง หลังจากบ่าวแพงปลูกไป ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้ว เป็นผักชีไทยบ่าวแพง เริ่มซ้อนขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ ออกหลายแล้วพี่น้อง ดีใจ ดีใจ ออกอีกแล้ว ผักบ่าวแพง มาหากินถั่วก่อนพี่น้อง ถั่วก็สิยังเหลือบ่หลายเนาะพี่น้อง มาเบิ่งสวน บ่าวแพงก็ยากทาสีเฮือน ก็บ่ได้ออกมานาแต่เฮิง ยังหวานคือเก่าพี่น้อง ผักเริ่มแก่ มันถ่ายก็ใหญ่อีกอะ เริ่มแก่แล้วเนาะ ตั วนี้ยายอ้วนเพิ่นตัดเอา เริ่มแก่แล้วพี่น้อง ถั่วก็เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง มันสิเป็นถั่วบ่มีข้างพี่น้อง ถั่วบ่ใส่ข้างเลยตัวนี้ ถั่วมีข้างที่ปลูกอยู่พุ้น ใหญ่แล้วก็งามพร้อมพี่น้อง เป็นถั่วมีข้าง ใหญ่แล้วพี่น้อง พ่อบ่าวแพงเฮ็ดข้างไว้เนาะ แถมสิเป็นแตงพี่น้อง มีทั้งแตง มีทั้งถั่ว แล้วก็มีทั้งผักตั้งฉ่าย แล้วก็มีทั้งผักหอมบั่วพี่น้อง บาดนี้ครบชุดเลย แพงมักปลูกผัก ว่านี่ก็เกิดขึ้นงามพี่น้อง เรียงเป็นแถวเป็นแถวไป บ่าวแพงก็กินถั่วเต็มปากพี่น้องเอ้ย มันก็คือน้ำไว้หดพี่น้อง ไว้หดหมากถั่ว ผักขึ้นฉ่ายบ่าวแพงแก่อีกแล้วพี่น้อง เริ่มสิแก่อีกแล้ว เป็นผักบุ้งจีนเนาะ ผักชีไทยบ่าวแพงพี่น้องเอ้ย ไก่มากินเบิด ผักชีไทย ผักชีไทยต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่มากิน มาเฝ้าสวนพี่น้อง เฝ้าสวน เฝ้าฮักบ่ไล่ไก่ ดอกกระแดงบานแล้วทั่วท้องนา เนาะ งามได้พี่น้อง ดอกกระแดง เป็นผัว เป็นผัว ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ต้นกล้วยนี่ครับ ปลูกไว้บ่ทันหลายเนาะพี่น้อง บ่าวแพงว่าสิหาต้นกล้วยมาปลูกหลายๆ อยู่
น้ำข้าวปุ้น
ยายอ้วนเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำข้าวหม้อข้าวปุ้น อันนี้เพิ่นก็สิคั่นส้มผักไว้อีก ผักเกิดขึ้นมาหลายเลยพี่น้อง เก็บขายบ่ทันก็เลยเอามาคั่นส้มนำ เดี๋ยวบ่าวแพงสิมาเบิ่งโตปลูกได้ทิตย์กว่าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่ง เกิดขึ้นเบิดแล้วพี่น้อง เกิดเบิดแล้วพี่น้อง เริ่มซ้อนขึ้นมาแล้ว อันนี้บ่าวแพงหว่านในผักเสี้ยนพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเกิดหรือบ่เกิดเนาะ ตั้งชายบ่าวแพงนี่ เริ่มหลายแล้วพี่น้อง ผักชี อันนี้สิเป็นผักชีไทยเบิดพี่น้อง อันนี้นะ สิเป็นผักชีไทย แต่บ่ฮู้อันนี้ต้นอีหยัง บ่าวแพงหว่านอันผักเสี้ยนผสมกันพี่น้อง ผักเสี้ยนกับผักชีไทยผสมกันเนาะ เริ่มออกมางามแล้วพี่น้อง ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆ เนาะ แพงก็สิอัปเดตให้เบิ่ง เริ่มออกมางามแล้ว พี่น้อง ยายอ้วนก็สิเก็บถั่วเนาะ ไปให้ป้าเม้า มื้อแลงก็สิเป็นงานวันเกิดป้าเม้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้บ่าวแพงซื้อขนมจีนหรือข้าวปุ้นมา 5 โลเนาะ บ่าวแพงก็สิเก็บถั่วไปซอยเพิ่น ให้เพิ่นไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง มื้อแลงก็สิเป่าเค้ก งานวันเกิดป้าเม้าเนาะ ยายอ้วนสิเก็บถั่วไปให้ป้าเม้ากินกับข้าวปุ้น เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง บ่าวแพงก็สิเอาไก่นำพี่น้อง ไก่เนาะ ไปย่างเฮือนสาวแพงป้าเม้าพู้นแหละ ไก่เป็นของพ่อมีแม่เกี้ยวเพิ่นน่ะ เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวแพง 120 ดอลเนาะ ให้บ่าวแสง 30 ดอล แล้วก็ให้น้องแตง 30 ดอล แล้วก็วันใหม่ 30 ดอล นั่นนะให้บ่าวแพงเนาะพี่น้องเนาะ 120 ดอล ให้บ่าวแพงสนับสนุนไก่บ่าวแพง บ่าวแพงก็สิเอาไก่มาย่าง สนับสนุนไก่ยังบ่พอพี่น้อง ให้เอามากินฉลองอันป้าเม้าเทพื้นแล้วเพิ่นนะ จั่งใดก็ขอบอกขอบใจไปทางพ่อมีแม่เกี้ยวหลายๆ เด้อเนาะ บ่าวแพงก็มาก็บ่เจอน้องวันใหม่พี่น้อง น้องวันใหม่ไปโรงเรียนบ่ทันมา น้องแตงก็บ่ทันได้มอบเงิน เดี๋ยวบ่าวแพงสิเฮ็ดคลิปออกอีกคลิปหนึ่งเนาะ สิมอบเงินให้น้องแตง แล้วก็พาน้องวันใหม่ไปซื้อขนมอยู่ฮ้านสาวแพง เดี๋ยวบ่าวแพงสิมอบเงินให้น้องแตง บ่าวแสง น้องวันใหม่ พาน้องวันใหม่ไปซื้อขนม
แล้วรถให้น้องวันใหม่เข้าโรงเรียน ยายอ้วนว่าบ่ต้องให้กินหลาย ขนมก็เก็บเงินเมี้ยน มันสิบ่จุบรถน้องวันใหม่ ย่างไปโรงเรียนพี่น้อง
อ๋อ ยายอ้วนว่าสิซื้อขนม บ่ให้กินขนมหลายพี่น้อง สิโฮมเงินไว้ซื้อรถให้น้องวันใหม่เนาะ วันใหม่อยากได้รถขี่ไปโรงเรียนพี่น้อง เงินที่พ่อมีแม่เกี้ยวฝากมาให้ก็สิซื้อขนมให้เพิ่นกิน เพิ่นกินครึ่งหนึ่ง แล้วก็สิซื้อรถไว้ สิโฮมเงินไปซื้อรถจักรยานให้เพิ่นพี่น้อง จักรยานน้อยนี่แหละ ให้น้องวันใหม่ขี่ไปโรงเรียน เพิ่นย่างไปคู่มื้อคู่มื้อ
เพิ่นอยากได้รถ
สิเก็บไปให้ป้าเม้าพี่น้อง
น้องวันใหม่สิบ่มีรถขี่ไปโรงเรียน เก็บเงินเมี้ยน มันจุบรถจั่งซื้อ ยายอ้วนนี่แหละสิเป็นคนซื้อให้ พ่อมีแม่เกี้ยวฝากเงินมาก็ได้ ขอบอกขอบใจหลายๆ พ่อมีแม่เกี้ยวก็ได้
ขอบอกขอบใจพ่อกับหลายๆ เด้อ พ่อกับแม่เนาะ ที่เอ็นดูเมตตาครอบครัวบ่าวแพง แล้วก็เอ็นดูน้องวันใหม่ ฝากเงินมาให้กินขนม แต่แม่บ่าวแพงสิซื้อขนมให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง แล้วก็สิโฮมเงินเทื่อเล็กเทื่อน้อยไว้ซื้อรถถีบให้เพิ่นพี่น้อง รถจักรยานนั่นแหละ
ปั่นไปโรงเรียน เพราะว่าน้องมีแต่ย่าง ไปโรงเรียนตอนเช้า ไปโรงเรียนตอนแลงก็ย่างมา ย่างไปย่างมา เพิ่นว่าคันซื้อรถจักรยานให้ รถถีบให้ สิปั่นมาหาแม่แพงคู่มื้อคู่มื้อเนาะแม่ เพิ่นว่า คันเฮาได้รถเฮาสิออกมาหาเจ้าคู่มื้อ
น้องวันใหม่เว้าเป็นเป็นพี่น้อง มาอ้อนแม่ มาอ้อนยายอ้วน อยากได้รถ ยั่วให้ยายอ้วนซื้อรถให้บ่ มาปากหวานกับยายอ้วน <laughs> เก็บไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง อยู่เฮือนป้าเม้า มื้อแลงนี่เป็นวันงานวันเกิดเพิ่นเนาะ บ่าวแพงก็สิเอาไก่เข้ามาพี่น้อง ปิ้งหรือว่าต้มเนาะ สู่กันกิน พ่อมีแม่เกี้ยวเพิ่นให้ฉลอง อุดหนุนไก่ และให้เอาไปฉลองป้าเม้าเทพื้นเฮือนเสร็จ เพิ่นว่าเทพื้นเฮือนแล้ว จัดไปเนาะ นี่ก็ขอบมกขอบใจพ่อกับแม่หลายๆ มาฮอดนี่เวลาก็สมมาพาควรเนาะ บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้บ่าวแพงเป็นกำลังใจแหน่เนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ที่สนับสนุนบ่าวแพงและให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้อง